สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องNANONเจ็บก็วิ่งนิ่งได้ไงนะ วันนี้พี่จะมาสร้างห้องเล่นกับน้องๆ เล่นซ่อนแอบกัน จะมีนักฆ่าหนึ่งคน นักล่าเป็นนักล่า ซึ่งถือปืนได้คนเดียวนะ จะมีปืนคนเดียว แล้วก็ที่เหลือให้ไปแอบ ใครอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายก็คือผู้ชนะไป โอเคเนาะ แล้วตอนนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะ ตอนนี้ที่พี่เห็นนะ มีร้านค้าโมโคแฟนตาซีใช่ไหม อันนี้ พี่เลือกมาแล้ว มันมีให้เลือกหกอย่าง เนี่ย ของหกอย่าง พี่เลือก แต่ดาบคาตานะนี่แบบเอาเรื่องมากเลยอะ คาตานะคอบบ้าเนี่ยใช่ไหม คาตานะ สวยมากอันเนี้ย พี่อยากได้ อ่า แล้วก็มีเติม top up เป็นเปอร์เซ็นต์ พี่ไปสุ่มเปอร์เซ็นต์มาได้หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้ววันนี้พี่ก็จะมาเติมนะ พี่ว่าจะเติมสักหกร้อยแล้วกัน พี่ว่าจะไปสุ่มเอาคาตานะ โอเค เติมเรียบร้อย โอ้ เติมหกร้อยบาทได้ สามพันห้าร้อย เพชร ถือว่าคุ้มนะ ถือว่าคุ้มเลย โอเค ไปดูซิมีกิจกรรมอะไรมาใหม่บ้าง มีคอบบ้า อ๋อ คอบบ้ามาเมื่อคืน คอบบ้ามาวันนี้นะ มีระยะเวลา แปด วัน โห พี่อยากได้มากเลย ไอ้คอบบ้าเนี้ย พี่ว่าจะมาสุ่มคอบบ้า แล้วก็พี่ว่าจะมาสุ่มดาบคาตานะอันนี้นะ ดูซิว่า สามร้อย สามพันห้าร้อย เพชร จะเหลือกี่เพชร โอเค เริ่มกันเลย แตกไปเลย ทีเดียวอ่ะ โอ้โห สุดยอดไปเลยจ้า ก็โอเค ก็ต้องออกอันสุดท้ายอยู่แล้วแหละ ไม่แคล้ว โอ้โห น้องหมาปานีโมก็มา ร้อยเก้าเก้า ต้องแตกแล้วแหละอันเนี้ย พึบ โอ้โห ลงคอบบ้า มา โอ้โห อันสุดท้ายแน่นอนครับ สรุปแล้วพี่ต้องเก็บหมดตู้ใช่ไหมครับ อันเนี้ยไม่เอาได้ไหม ไม่เป็นไร สามเก้าเก้า ออกมาเลย ออกมาเลย ตึก ตึก โอ้ ไม่ต้องแล้ว ไม่เหลือแล้ว ไม่ต้องลุ้นกันแล้ว จังหวะนี้ หมดตู้ โอเค เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพชร มา อย่างน้อยก็ขอคาตานะวะ แบบถูกๆ โอ้โห อันสุดท้ายแน่นอน ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รางวัลที่สี่เหรอ รางวัลที่สี่ ร้อยสี่สิบเก้า โอ้โห โอ้โห เราจะเหลือกี่เพชร ไหนมาดูสิ โอ้โห ไล่เลยอะ สอง โอ้โห โอ้โห ต้องบอก โอ้โห เลยอะครับ เหลือ สองร้อยยี่สิบห้า เพชรอะทุกคน ไหนไปดู skin หมาหน่อยดิ ก็โอเคนะ หมาก็น่ารักอยู่นะ แต่โอเคนะ ดู skin คอบบ้าดิ โห พี่มีสิบเจ็ดชิ้น เก็บไว้ก่อนนะ ยังไม่มีตังค์อัพ เรายังไม่มีตังค์อัพ ดูสิ กล่อง โอ้โห เอ เค นี้ก็ยังไม่มีนี่ สุ่มไปเลยดิ รออะไรครับ โอ้โห มีอะไรที่มันถาวรบ้างไหมเนี่ย ไหน ไปดูหน่อย คาตานะ ดูคาตานะหน่อยสิ คาตานะ อยู่ไหน โอ้ย เอาเรื่องจัด บอกเลย เอาเรื่องจัด ถือ โอ้โห ยังหล่อครับทุกคน หล่อจัด เดี๋ยวนะ โอ้โห ชอบ พี่ชอบมาก คือมันเป็นคาตานะอันเดียวที่แบบว่า ลวดลายแบบ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยอะ แล้วก็เปลี่ยนรูปทรงด้วย โอ้โห สวยสวย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกัน โอเคครับ มาครับ เริ่มเกมแล้ว โอ้โห ตอนนี้บุ๊กกำลังจะไปหอดูดาว ตอนนี้ บุ๊ก บุ๊กมาหอดูดาวนะตอนนี้ โอ้โห บนปล่องมีใครบ้างเนี่ย บนปล่องมีแม็ก ตอนนี้สองแม็กอยู่นะ มีแม็ก มีกาซิล มีไข่ดาว โอ้โห ชิลกันเหลือเกินบนปล่องเนี่ย บนปล่อง สุดยอด มีแป้ง โอ้โห โอ้โห พัน พัน พันกำลังจะไปเกาะแก้ว พันไม่แอบเหรอ พันทำอะไรอ่ะ พันไม่แอบ โอ้โห กระเทยมอ ภูริน ภูรินอยู่บนโรงงาน โอ้โห ส่วนฟิล์ม อยู่ในริมน้ำแล้ว อยู่ในแม่น้ำเลยครับ กำลังว่ายน้ำอยู่ในทะเลครับ ออกนอกโลกไปแล้วครับ ฟิล์ม สุดยอดไปเลย นี่จริงจังกันมากเลยนะเนี่ย ทุกคนน่ะ โอ้โห ฟิล์มนี่สุดอะจริงๆ ยอม ออกนอกทะเลครับ อือหือ ต้องที่หนึ่งแล้วมั้ง ว่าแบบเนี้ยต้องที่หนึ่งแล้วฟิล์ม ไม่ต้องทำอะไรแล้ว อยู่ยาวๆไปเลย โอ้โห ว่ายน้ำชิวครับ จังหวะนี้ อ่า ส่วนบุ๊ก ตอนนี้บุ๊กอยู่หอดูดาว กำลังทำอะไร โอ้โห ซื้อกระเป๋า เก็บยา อือ อืม มาดูที่นักล่าบ้าง นักล่าเราตอนนี้อยู่อู่เรือ อื้อหือบนปล่อง ชิวกันเหลือเกินบนปล่องเนี่ย ชิวกันเหลือเกิน ชิวจัด โอ้โห โอ้โห ชิว อือหือ ส่วนพันได้ที่แอบละ พันมาแอบใต้สะพานนี่เอง อื้อหือ เอาเรื่องจริงๆ แบบนี้ สุดยอด นักล่าเรา โอ้โห นักล่าเรายังหาปืนไม่ได้เลยเหรอ ใช่ นักล่าเราใช้ วี เอส เหรอ โอ้โห เอาอะ เอาซื้อของหน่อย นักล่า อื้อหือ กูบอกเลยว่านักล่านะ ถ้า ไอ้มอสถ้ามึงไปตรง ถ้ามึงเจอตรงแท้งคนหนึ่งนะ <laughs> มึง มึงเจอทุกคนแน่ ได้เก็บทุกคน บอกเลย <coughs> อื้อหือ พันยังอยู่ที่เดิมนะครับ ตอนนี้พันก็ยังอยู่ที่เดิม โอ้โห ส่วนกระเทยมอกระเทยมอก็ยังอยู่ที่เดิม มีกันอยู่ห้าคน บนปล่อง โอ้โห ชิลกันเหลือเกิน โอ้โห กดทงกดท่าเต้นกัน เพลิดเพลินเยอะ สุดยอด แล้วไงต่อครับ แล้วไงต่อ อื้อหือ แต่ละคน อื้อหือ โอ้ บุ๊กขึ้นมานอนอยู่ตรงโรงเก็บเครื่องบินแล้วครับ ตอนนี้บุ๊ก เดี๋ยวดูก่อนดีว่ามีใครอยู่ใกล้ๆนักล่าบ้างไหมเนี่ย ตอนนี้บุ๊กอยู่โรงเก็บเครื่องบิน โอ้โห บนปล่องก็ยังอยู่บนปล่องอ่ะ ไม่ไปไหนเลยอ่ะ เดี๋ยววงบีบเรารู้เรื่อง เดี๋ยววงบีบเราจะรู้เรื่อง บอกเลย อื้อหือ เหมือนแต่ละคนได้จุด ได้จุดแอบละ โอ้โห ตอนนี้นักล่าเรา เล่นสไนละ เล่นคาแล้วครับตอนนี้ อื้อหือ ไปไหน ไปไหน จะไปไหน จะไปไหน ดูซิว่าจะไปไหน นักล่าเรา โอ้โห บนปล่องก็ยังชิวๆกันอยู่เลยอะ บนปล่องก็แบบว่า ไม่กลัวไม่อะไรกันเลยอะ อื้อหือ เอาเรื่องจัด เอาละครับ พี่มอสกู เป่าสามมาละ จังหวะนี้ บุ๊กก็ยังอยู่ที่เดิมครับ ตอนนี้บุ๊ก โอ้โห บนปล่อง เหมือนเดิม ไม่มีกระดิกไปไหน โอ้โห เต้นกันใหญ่ เหมือนตอนนี้นักล่าเรา เริ่มระแคะระคายแล้วป่ะเนี่ย นักล่าเราเข้าวงฟ้าก่อนครับ ยังไม่เจอใครเลยครับตอนนี้นักล่าเรา อ่ะ อัพเกาะไปก่อน โอ้ไม่อัพด้วยเว้ย ไปไหนครับ จังหวะนี้ไปไหน บนปล่องก็ยังอยู่ ไม่รู้ว่าจะอยู่ในวงหรือเปล่านะบนปล่อง รู้สึกว่าจะเห่อท่าเต้นกันใหญ่เลยนะ เอาละครับฟิล์ม นี่ฟิล์มอยู่ออกนอกเขาเรียกอะไรนะ นอก map แล้วนะฟิล์ม เอาละครับ บุกลุกนั่งลุกนั่งลุกนอนอย่างเดียว มาครับนักล่า โอ้โห จังหวะนี้ยังไง ไม่มี ไม่เจอ ไม่เห็น ไปครับ นักล่าเรายังชิวๆเลยนะตอนนี้ เอาแล้วว่านักล่า นักล่าจะยิงไปไหน โอ้ย นักล่ายิงไปตรงปล่องแล้วทุกคน นักล่าเรายิงเดิน ยิงไปตรงปล่องแล้ว อืม บุ๊กยังอยู่เลยบนปล่องก็ยังชิวกันอยู่เลยบนปล่องก็ยังชิวกันอยู่เลยทุกคน ทำไง ทำไง ยังอยู่ในวงอยู่นะ ในปล่องก็ยังอยู่ในวง โอ้โห เต้นกันอีกแล้ว โอ้โห อื้อหือ ตอนนี้มอสวิ่งลงมาคาตูแล้วครับ นักล่า นักล่าเราวิ่งมาคาตูแล้ว ยังไง ยังไง ยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะ คาตูมีตัวไหม ยัง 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 อื้อหือ บุ๊กก็ยังอยู่ที่เดิม เอาแล้วทุกคนเริ่มนอนกันแล้วครับผม บนปล่อง อ้าว ยังไง ยังไง ไข่ดาว ยังไง แป้งยังไง พันก็ยังอยู่ที่เดิมนะ แต่พันอยู่นอกหมอกแล้วตอนนี้ พันอยู่นอกวงแล้ว พัน พันจะเข้าวงหรือเปล่าทีนี้ อื้อหือ ส่วนภูผา อยู่โรงงานสบายเลยภูผา ปุรินก็ยังอยู่บนปล่อง แต่อยู่คนละปล่องกับเพื่อนด้วย โห ส่วนฟิล์ม ตัวเปื่อยเหมือนละมั่งอยู่ในน้ำน่ะ บุ๊กก็ยังอยู่ที่เดิม เอาละครับ นักล่าเรา นักล่าเรา สับปืนแบบนี้ยังไง อ้าว ยิง ยิง ยิงอะไร ยิงอะไร โอ้ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ บุ๊กก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับตอนนี้ เอาแล้ว กาซิลนอนแล้วครับ ยังไงต่อ อ้าว อ้าว นักล่าเรายิงอีกแล้ว อื้อหือแต่ละคน แต่ละช็อต เอาละฟิล์มยังไงเนี่ยฟิล์ม ฟิล์มยังไง โอ้โห กระดึบ กระดึบ เอาเฮ้ย เอาแล้ว นักล่าเราเริ่มสงสัยแล้วว่าบนปล่องมีตัวหรือเปล่า เอาแล้วไง เฮ้ย วิ่งไปหาจุดยิงหรือเปล่า เฮ้ย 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 บนปล่องยังอยู่ในวงอยู่ ยังไง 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 โอ้โห บนปล่องยังชิว บนปล่องเริ่มแบบ เริ่มรู้ตัวแล้วว่าเมื่อกี้ นักล่าเรายิงปืนไป เริ่มขวัญเสียแล้ว เริ่มขวัญเสีย อ้าว เอาแล้วไง บนปล่องไม่ได้อยู่ในวง โอ้โห นักล่ากูดักรอแล้วแหละ จังหวะนี้ อืม ยังนอนกันอยู่ ยังอยู่ นักล่าเรา เป็นไง โอ้โห สุดยอด แม่งไม่ลงกันมาจริงๆว่ะบนปล่องเนี่ย แต่ละคน อยากจะรู้จริงๆเลยว่าใครจะโดนคนแรกวะเนี่ย เอาวะ มอส ทำไมมึงไม่ซื้อโดรนมาวะ มอส เอ้ย ถ้ามึงซื้อโดรนมานะ มึงแจ็คพอตเลยเนี่ย สังหารหมู่เลยนะ ถ้ามึงซื้อโดรนมานี่มึงสังหารหมู่เลยนะ โอ้โห ยังชิวกันอยู่ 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 อ้าว ตอนนี้พันมาโพชินกแล้ว ขยับมาโพชินกแล้ว ยังไต่หมอกอยู่ เล่นแบบนอก นอกวงแบบ อ้าว ภูรินออกมาแล้วครับ ภูรินมาลงไฟฟ้าแล้วเว้ย ภูรินหนีมาลงไฟฟ้าแล้ว ส่วนภูผายังอยู่โรงงานชิวๆเลย โอ้โห ส่วนไอ้ฟิล์มนี่เปื่อยแล้ว เอาแล้ว โดดลงไปอีกหนึ่งครับ โดดลงไปอีกหนึ่ง อือหือ ถ้ามันโดดมาฝั่งนี้นี่เรียบร้อยนะ บอกก่อน อ้าว มีคนตายไปหนึ่งคนครับ ตอนนี้ แป้งตาย อ๋อ แป้งหลุด โอ้โห อย่างซวยเลย แป้งหลุดไปละ เสียใจด้วยนะครับ แป้งไม่ได้หลุดใช่ไหม แป้งตกมาตาย ดูทรงแล้ว ไข่ดาวลงมาแล้วครับ มียาด้วย โอ้โห โชคดีไป กาซิลไว้ยังไง ลงมันมาหมดแล้วตอนนี้ อ่า ซ่อมเกาะหน่อย โอ้ แม็ก ยังไง อือหือ ทันพัน ทันพัน กระเทยมอ ยังไงครับ กระเทยมอ อื้อหือ รู้สึกว่าภูผานี่จะสบายสุดนะ ภูผานี่คือแบบ อยู่บนโรงงานนี่คือแบบชิลอ่ะ เพราะตัวเองอยู่ในวงอ่ะ โอ้โห ชิลเกิน ชิลเกินไปหรือเปล่า ไอ้หนู ชิลเกินไปหรือเปล่า เรียบร้อยครับ ฟิล์ม ไอ้ฟิล์มอยู่นอก อยู่นอกหมอก ว่ายน้ำอีก ไม่แคล้วตายวงกูว่าทรงนี้ อือหือ ไม่น่าทันว่ะฟิล์ม ตอนนี้แตกไปสองแล้วนะ กาซิล กาซิลไม่ได้ดูเลยว่าโดนยิงตรงไหนนะ ดูไม่ทัน sorry นะ โอ้โห แล้วตอนนี้ bug รายชื่อด้วย มาดูนักล่าสิ ตอนนี้ จะ จะไปเจอใครเนี่ย นักล่า เอาวะ เอาวะ จังหวะนี้ จังหวะนี้ นักล่าเรายังไง ยังไง โอ้โห บุ๊กตอนนี้หัวทิ่มอยู่ ไข่ดาวตอนนี้วงบีบมาแล้วครับ จังหวะนี้ยังไง เข้าวงครับ อือหือ เอาอีกแล้ว ฟิล์มแตกครับ ฟิล์มแตกวงครับ ว่ายน้ำไม่ทัน ฟิล์มแตกไปแล้ว ตอนนี้แม็กกำลังวิ่งไปที่นี่นะ แม็กกำลังวิ่งไปโรงงาน โอ้โห จะเจอกันไหมเนี่ย บุ๊กก็ยังอยู่ที่เดิม นักล่าเรามาเก็บ airdrop ครับ ยังไง อือหือ ภูผายังอยู่ในวงอ่ะ คิดดูดิ ภูผายังอยู่ในวงอ่ะ อยู่ อยู่ในวงตั้งแต่แรกอ่ะ โอ้โห สุดยอด ไข่ดาวมาละ ไข่ดาวเริ่มมาละ อือหือ ภูรินขึ้นมาแล้วครับ ภูรินขึ้นมา เรียบร้อย แม็กโดน โดนสอยไปแล้ว แม็กโดนไปแล้ว แม็กโดนไปแล้วครับผม เก็บไปสองแล้ว นักฆ่ากู ภูรินก็ยังอยู่ข้างบน ไม่ลงไปไหนเลยครับ นิ่งๆเลย นิ่งๆเลย ส่วนภูผาก็ยังไม่ได้ไปไหนเลย อยู่ที่เดิม โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรเลยเกมนี้ภูผา ไม่ต้องวิ่งไปไหนด้วย อื้อหือ ตอนนี้เหลือไข่ดาว เหลือพัน เหลือภูริน เหลือบุ๊ก อือหือ ยังเหลือกันอยู่เยอะอยู่นะ เหมือนนักล่าจะเห็นอะไรหรือเปล่าครับ นักล่า อืม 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 เหมือนนักล่าจะเห็นหรือเปล่า ไข่ดาวจะพ้นสายตาของนักล่าหรือเปล่า ไข่ดาว ไปแล้วครับ จังหวะนี้ไม่อยู่แล้วครับ โอ้โห นักล่ามัวแต่เก็บ airdrop อ้าว พัน ตามตูดไข่ดาวมาแล้ว ยังไง ไม่น่ารอดจังหวะนี้ โอ้โห พัน เดินไปหานักล่า เอามาแล้ว ปะกันยัง โอ้ย เจอกันยัง เรียบร้อย ไม่เจอก็แปลกแล้วครับ ไม่เจอก็บ้าแล้ว อือหือ พัน ยังไง ล่วงไหม ล่วงไหม เรียบร้อย ยืนมอบเลย จังหวะนี้ยืนมอบ เอาไม่โดน อื้อหือ นักฆ่ากูยิงว่าวไปดิ โอเค ตอนนี้เหลือไข่ดาว เหลือบุ๊ก เหลือภูผา เหลือภูริน ดูซิว่าใครจะเป็นคนสุดท้าย ตอนนี้ไข่ดาวอยู่ โอ้ไข่ดาววิ่งออก วิ่งออก วิ่งออกโรงงาน เหมือนจะไม่ปลอดภัย ภูรินก็ยังอยู่ที่เดิมครับ ตอนนี้ภูรินไม่ได้อยู่ในวงแล้วภูริน ภูผาลงมาแล้วครับ ตอนนี้ ภูผายังไง ภูผายังไง อืม นักล่ากูยังไม่รู้ว่าข้างในยังมีตัวอยู่นะ แต่นักล่ากำลังออกมาแล้ว อือหือ อ้าว นักล่าไม่ได้ออก นักล่าขึ้นมา นักล่าขึ้นมาบนแท้ง โอ้โห งานหยาบแล้ว อยู่บนที่สูงได้เปรียบครับ ส่องเห็นหมด อือหือ ภูผา ยังไง ตอนนี้บุ๊กกับไข่ดาวอยู่นอกโรงงาน ส่วนตอนนี้ภูผากับภูรินอยู่ข้างในโรงงาน ยังไงครับ ยังไงครับภูริน ยังไงครับภูรินกับภูผา จะเอายังไงครับ ในโรงงานมีสองคนครับ นักล่าจะเห็นหรือเปล่า ไอ้มอสจะเห็นหรือเปล่าครับ จังหวะนี้ ข้างนอกมีสอง ข้างในมีสอง ใครจะอยู่ ใครจะไป อืม เอาแล้ว จะวงสุดท้ายแล้วจ้า ใกล้วงสุดท้ายแล้ว นิดเดียว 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 โอ้โห วงอยู่ที่ไข่ดาวด้วย อือหือ มาแล้ว นักล่ากูวิ่งลงมาแล้ว วิ่งผ่านไปแล้วไม่เห็น ยัง ยัง ยังไม่เห็น อือหือ อือหือ นักล่านึกว่ามีตัวอยู่บน บนป้อม ไม่มีนะครับ นักล่า ผิดครับ เอาละครับ ภูผาเริ่มออกมาข้างนอกแล้ว ภูผาเริ่มออกมาข้างนอกแล้ว อือหือ สุดยอดแต่ละคน สุดยอด นักล่าหาไม่เจอครับ อือหือ เอาละ สองละ ตอนนี้นักล่า โอ้โห ชิลเกิน ชิลเกิน เหลือสี่ตัวทุกคน หาไม่เจอ โอ้โห ยังจะไปส่องข้างบนอีก มีมี เอาแล้ว ไอ้โวคานครับ ส่วนไข่ดาวอยู่หลังหิน โอ้โห อยู่ในวงไหมเนี่ย รู้สึกว่าดวงจะดีท้ายวงนะ เอาแล้วครับ จังหวะนี้ยังไงครับ คุณลินครับ จังหวะนี้ไง อืม เรียบ ไม่เห็น ยังไม่เห็น เรียบร้อย วงแดกแล้ว จังหวะนี้ ไปไหนไม่ได้แล้วครับ ต้องออกมาแล้ว จังหวะนี้ยังไง อือหือ เรียบร้อย ภูผาโดนไปแล้ว อ้าว บุ๊กตายวง อือหือ ไข่ดาว เรียบร้อย ไข่ดาวได้ชนะไปดี เพราะเหลือไข่ดาวคนสุดท้าย โอ้โห คนที่ไม่คิดว่าจะได้ที่หนึ่ง โอ้โห ก็ยังได้อะ คิดดูเอา ทุกคน โอ้โห ดูเอาแล้วกัน คนที่ไม่คิดว่าจะได้อะ แต่ได้อะ คิดดู โอ้โห ขอตบมือให้เลยครับ ไข่ดาว